แล้ว
เจ็ดโมงเช้านั่งร้องไห้
ซีนแรก
อ๋อแล้ว
เออ
ซีนแรก
ดราม่าขนาดนี้เออเข้าใจ
อยู่นึกสภาพเออนักเราเป็นนักแสดงเราเข้าใจไหม
มันอุ่นเครื่องไม่ทันนะ
ใช่
<laughs> เช้าพี่ว่า
ค่ะเราเป็นแบบ เป็นคิวแรกของหนูเลยค่ะหนูก็โอ้ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ใช่เราก็เราก็ไม่ตั้งดูแบบหน้ามันคือผมจะแบบไม่อยู่ในกองเนี่ยเราจะทำตัวเหมือนไม่อยู่ลองดูดิจะเป็นไงปรากฏว่าเล่นได้ครับ
อืม
คัทแรกเทคแรกก็คือร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วปลอบเขาว่าโอ้โห เฮ้ยส่งดีเว้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะเออเราก็เหมือนไม่ไม่ต้องห่วงแล้วเขาทำได้ที่จะต้องไปหน้ามอนิเตอร์เนี่ยเพราะคุณแม่
อืม อืม
อืม
ทำไมคะ
คุณแม่บอกว่า
ขอดูหน่อย
ไปอยู่ไม่เห็นถ่ายมาให้ดูเลย
อ๋ออยาก
แม่
คุณแม่ก็อยากด
เจ๋งก็อยากดูนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ู ใช่ค่ะ
คุณแม่เนี่ยทำไมไม่ไปเพราะว่าคุณแม่ก็ต้องดูสองคนนี้เช่น
อ๋อ
ใช่
คนนี้ไปนี่
อืม
คนนู้นอาจจะต้องไปนี่ก็คือต้องตอนนี้ต้องต้องแยกทีม
อืม
ใช่
ใช่
อืม
แต่ว่า
อืม
ในการแยกทีมเราท้ายสุดเนี่ย at the end of the day เนี่ยตอนเย็นหรือตอนมืดเนี่ยต้องมาเจอกันใครจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ตอนเย็นต้องมาทานข้าวด้วยกัน
จริงๆแล้วปกติหนูจะแบบไม่ค่อยเห็นคุณพ่อค่ะแต่ว่าจะมีพี่ๆมาบอกว่าคุณพ่ออยู่ตรงนู้นนะหนูก็ฮะ
เออ
คุณพ่อมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะพี่พระเอกเขาก็จะมาบอกหนูว่าแบบเนี่ยคุณพ่อนั่งอยู่ตรงนู้นหนูก็หันไปปุ๊บคือคุณพ่อเขาจะแต่งตัวให้มันเนียนกับพวกพี่ๆตากล้องเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาไปนั่งอยู่บนบล็อกแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยนั่งอยู่
จริง
แล้วก็นั่ง
เดี๋ยวนะคะ
บนบล็อกเลยใช่
มอง
ต่อให้แต่งตัวเนียน
ใช่
ใช่
แค่ไหนแต่ว่าหน้าไปแบบนี้ยังไงมันก็ไม่เนียนนะคะ
แฝงตัวแฝงตัว
นั่งแบบกบงกเขาเรียกปิดหน้าแล้วก็นั่งแบบนั่งหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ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 แต่
ค่ะ ใช่ มองไกล
แต่ตัวน้องน้องพระเอกเขาจะคุณพ่อมาแล้วนะ
ๆ เขาก็จะแบบเห็นคุณพ่อแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเออยังไม่เห็นเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โรเตอร์บ้างดิทำอะไรบ้างลูกตอนนี้
วันนี้ก็แข่งรถครับหลัก
แล้วเห็นบอกว่าขายรถด้วยทำทำซีฟู้ดเป็นธุรกิจของตัวเองด้วย
ๆผมก็อาจจะลงหกแสนอย่างนี้แล้วก็เขา
ลงลงมากกว่าคนเอามาอีก
ก็ได้ครับมีด้วย
ใช่ได้
เหรอ